สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารานะคะ แฟนๆเปย์สุดตัวทำสิ่งนี้ให้กับคิมซอนโฮหลังมีข่าวฉาว โปสเตอร์โปรโมทของคิมซอนโฮที่ตกคนทั้งโลกจากความสำเร็จของละครเรื่อง Hometown Cha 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 ถูกพบบนป้ายโฆษณาที่ไทม์สแควร์ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านที่สุดในบรอดเวย์ โปสเตอร์นี้เป็นโปสเตอร์ fan-made ของภาพยนตร์เรื่อง Sad Tropic ที่คิมซอนโฮกำลังเตรียมการอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดูเหมือนว่าแฟนๆ ต่างชาติจะเป็นผู้ผลิตและนำไปวางบนจอผลิตอิเล็กทรอนิกส์ของไทม์สแควร์ บนโปสเตอร์บิลบอร์ด ภาพที่มีเสน่ห์ของคิมซอนโฮ ซึ่งดูเหมือนว่ากำลังจะรับโทรศัพท์ได้รับความสนใจ นอกจากนี้คำว่า Empire Star ยังคงโดดเด่นอีกด้วย นอกจากนี้แฟนๆ ยังแสดงความคิดเห็นและแสดงปฏิกิริยาตอบสนองอย่างกระตือรือร้น ภายใต้ทวีตที่อัปโหลดรูปภาพนี้ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ เป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ ของคิมซอนโฮ ซึ่งก็ไม่เคยปรากฏต่อสาธารณะเลย นับตั้งแต่ชีวิตส่วนตัวของเขา คิมซอนโฮได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องจากซีรีส์เรื่อง Hometown Cha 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 ไม่เฉพาะแต่ในเอเชียแต่ในอเมริกาเหนือด้วย ในขณะเดียวกัน แม้จะระงับกิจกรรมสาธารณะของเขาชั่วคราว เนื่องจากการโต้เถียงชีวิตเรื่องส่วนตัว แต่คิมซอนโฮก็ยังได้รับความสนใจจากแฟนคลับมาก ไม่เพียงแต่ในเกาหลีใต้ แต่ในต่างประเทศก็ด้วย และซีรีส์เรื่อง Squid Game ดั้งเดิมของ Netflix และนักแสดงคิมซอนโฮอยู่ในอันดับที่ 3 และอันดับที่ 6 ในการค้นหาที่ได้รับความนิยมของประเทศปี 2021 โดย Google ที่เผยแพร่โดย Google เกาหลีใต้ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังอันโดดเด่นของคิมซอนโฮ